ปกติเราก็มาช้าอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แขกช้ากว่ากูอีกค่ะ
เขานัดเธอกี่โมง
ก็ บ่ายโมงแต่เมื่อ
เธอมากี่โมง
บ่ายสองไปไหนมา
หลงทาง
ผัวพาไปเที่ยวพาต้า และทั้งห้องนี้เนี่ยคนที่จองเนี่ยเจ้าสาวเหรอ ไม่ใช่ค่ะ นู่นค่ะโรเซ่แบ็คพิงค์ค่ะนะคะอาม่าค่ะเป็นคนจองนะคะ เพราะอาม่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเรานะคะ เพราะว่ารายการกระจกหกด้านเจ๊งไปแล้วไงไม่มีอะไรดูก็เลยดู MadamPam นะคะต้องกราบนะกราบกับอาม่า
ได้ครับ
คุณแม่เจ้าบ่าวเกลียดคุณแม่เจ้าสาวไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้แต่งอ๋อรักกันใช่ไหมคะถ้างั้นหนูได้แต่งคุณแม่สวยกว่าไง
รักกันค่ะรักกัน สวยลองได้
สวยลองได้ใช่ไหมคะ แต่กูก็ไม่ลดราคานะคะราคาเดิมค่ะอันนี้นะคะเป็นแฟนคลับเราเราจะแต่งให้สวยฝั่งนู้นคุณแม่หญิงนะคะ <laughs> แม่ไม่ได้ยิงแต่คุณแม่ไม่มีแรงคุณแม่เพิ่งหายป่วยนะคะคุณแม่ขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่เย็นค่ะ
คุณแม่เย็นนะคะเย็นหรือเย็นอะไรดีคะคุณแม่ทางนี้ล่ะคะ คุณแม่พัดนะคะ เป็น FC MadamPam นะคะถ่ายเพื่อเป็นเกียรติเฉยๆแต่ไม่ได้แต่งหน้ากับกู นะคะอาม่านะคะเป็นสาวกของวงแบ็คพิงค์ก็เลยทำผมสีม่วงนะคะอาม่าแบบว่าเปิดแมสแล้วนะกูไม่เห็นความสวย
อาม่าสวย
อาม่าสวยนะคะใครเป็นคน request คะสรุปใครเป็นคนจ้างหนูคะ
<laughs> ด้วยกัน
โอ
สรุปคือไม่มีใครออกตังค์
้
ก็คือออกกันเองนะคะเราเนี่ยให้พี่น้ำปั่นเนี่ยมาก่อนเพราะว่ากันคุณแม่ด่าเขาบอกถ่ายรูปรวม 4:30 อีเจ้าสาวก็เพิ่งเริ่มกูว่าเสร็จพร้อมๆกับกูนั่นแหละอ๋อคุณเจ้าสาวนะคะเดี๋ยวเราติดสกอตเทปนะคะ1แพ็ค300 บาทแม่รับกี่แพ็คดีคะ
สองแพ็คค่ะ
2แพ็คนะคะและด้วยละหนึ่งอาม่ารอไปก่อนนะคะอาม่า ลืมตาค่ะโอ้ยสวยมากค่ะคุณแม่ค่ะ หน้าตาไม่เลยนะคะ ก็ใครอยากได้ก็ซื้อนะคะเดี๋ยวเราจะติดให้ทุกคนเลยค่ะถึงตาจะ2ชั้นอยู่แล้วกูก็ติด อันนี้เป็นการถามเป็นมารยาทนะคะถามว่าคุณแม่อยากได้ผมทรงไหนคะคุณแม่ก็ไม่มีความมั่นใจคุณแม่ก็ถามลูกสะใภ้ถามผู้ดูโอนะคะเบาเสียงหน่อยลูกแม่ถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งแล้วพอแต่ฝั่งนู้นเนี่ยเขาก้าวผมถามทางนี้อยากได้ยังไงทางนี้บอกว่าอยากได้ก้าวผมเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แม่บอกว่าพอดีแม่อ้วนแม่ไม่มั่นใจ ยังจะเปิดคออีก กูอุตส่าห์ไม่ทักว่าอ้วนแล้วกูอุตส่าห์บอกว่าปล่อยผมนะคะจะได้บางคอกูไม่ทักแล้วนะแม่บอกเองว่าอ้วน นะคะเป็นวิธีอำพรางค่ะคุณแม่
จะอำพรางค่ะ
งั้นเก็บครึ่งหนึ่งนะคะคุณแม่จะได้ perfect เชื่อใจหนูไหมคะ
เชื่อค่ะ
ทำไมคิดนาน
แต่เสียงสั่นมากเลย
แต่เสียงสั่นเครือมากนะคะเชื่อค่ะด้วยความที่ของของเราดีจริงนะคะน้องถามว่าคุณแม่คะใส่ hairpiece แล้วเหรอคะแม่บอกว่าใส่แล้วเหรออีกายกระชากหัวจนหัวชาหมดแล้วนะคะสีผมเป็นสีเดียวเลยลูกสะใภ้ดูไม่ออกเลยนะคะ
อืม
เพราะอะไรคะ
เพราะ
ตาบอดสี
แล้วคุณเย็นผมเยอะแล้วคะ
นี่ไง
เขาใส่ปลอมให้อ่ะ
แล้วทำไมอะคะคุณแม่ขา
เขาไม่ได้อะไรเลยใจเย็น
ไม่ตอนแรกกูจะทำให้แม่อย่างนี้แม่ไม่เอาคราวนี้อิจฉาว่าผมเยอะ
อ๋อสวยใช่ไหมคะ
สวยค่ะ แม่ถือกระจกนะคะแล้วดูนะคะ นะคะ
โอ้โห แม่ดูใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะให้คนอื่นดูลูกว่าไงจ๊ะ
สวยสะกด
สวยสะดุ้ง
สวยสะกด
สวยสะบัดเลย
แม่ให้หนูไลฟ์สดร้องไห้ไหมคะ
แม่ครับเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วแม่จะเห็นความแตกต่างทีหลังให้ลูกค้าเปลี่ยนชุดก่อนแล้วค่อยมาแต่งเข้าใจไหม
โอเคแม่จิกกล้องสู้แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าสาวบอกแม่ว่าสู้ๆนะคะท่านนี้เนี่ยเป็นคุณแม่เจ้าสาวนะคะคุณแม่ชื่ออะไรคะคุณแม่
แม่พิมพ์ปรางค่ะ
แม่พิมพ์ปรางเป็นไงละมึงจิกกล้องแตกเลยไหมล่ะโดนกูกัดเมื่อกี้ <laughs> จริงๆเนี่ยหัวเรียกว่าพิมพ์เสน เดี๋ยวนั่นดูเล่นกล้องสู้กล้องคุณแม่สู้มากนะคะคุณแม่บอกว่า
คุณแม่ครับให้เมียผมแต่งหน้าก่อนครับแม่
แม่บอกกูอยากสู้กล้อง บอกเพื่อนไว้ทั้งอำเภอแล้วทั้งซอยเนี่ยรู้จักหมดเลยว่าแต่งหน้ากับ MadamPam นะคะใช่ไหมแม่
บอกช่างประจำอะค่ะ
อ๋อบอกช่างประจำไม่ต้องห่วงกับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ก็ได้กลับไปแต่งช่างประจำ
เออ
<laughs> นะคะเพราะอะไรแต่งกับกูครั้งเดียวพอ นะคะไม่อยากเจออีกแล้ว ก่อนมานี้แม่จุดธูป3 ดอกปักบอกเจ้าที่บอกว่าระวังอี MadamPam ไว้ให้ดีขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัย นะ เจ้าสาวบอกว่าต้องเสร็จ 4:30นะคะจะถ่ายรูปรวมเจ้าสาวยังไม่ทำผมเลยค่ะอีช่างทำผมเพิ่งมาค่ะจะด่าพี่ไหมคะ
ไม่ด่าค่ะชื่นชม
ใช่ไหมคะ ชื่นชมนะคะเหมือนคุณแม่เลยค่ะคุณแม่ก็ชื่นชมค่ะคุยด้วยไม่คุยกับกูค่ะ แม่บอกออมเสียงไว้ค่ะเดี๋ยวต้องพูดบนเวทีนะคะต้องสคริปต์ไว้
คุยไม่ทันค่ะ
คุยไม่ทันใช่ไหมคะเดี๋ยวคืนนี้ร้องเพลงอ่ะประมาณ10 เพลง กุหลาบเวียงพิง หัวเราะแสดงว่าร้องจริงดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ย หรือแววเสียงซึ้งดีคะคุณแม่ใครหนอดีตึงให้ข้าเจ้าซึ้งซา สวงเอ๋ย กูรู้ใจแม่ละ
แม่ชอบอรวีเหรอครับ
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบมึงอะค่ะ <laughs> วางเถอะค่ะ แต่งหน้าเสร็จถ้าคุณแม่สั่งรื้อนะคะทุกคนคะเป็นพยานนะคะแม่บอกอะไรก็ได้ค่ะเป็นพยานนะคะ
<laughs>
<laughs> คุณแม่เวลาทาปากทำไมต้องเกรงปากสั่นขนาดนั้นคะคุณแม่คะกลัวหนูทุบใช่ไหมคะหนาวอ๋อมือสั่นนี่คือวิธีอ้อนผัว
อ๋อ
พอเวลาผัวอยู่ก็ ฉันหนาวจังเลยอ๋อเนี่ยผู้ชายมากอดไงคะ
เวลาเมียผมอ้อนว่าหนาวอย่างเงี้ยครับผมจะแก้ให้เมียอุ่นด้วยการแก้ผ้าเมียครับแม่
ใช่แล้วเขาก็เอาน้ำร้อนราด ที่เราแต่งหน้าช้าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมจ๊ะ
อ๋อรอผมเจ้าสาวเสร็จ
<laughs>
เพราะเจ้าสาวบอกว่า 4:30 ตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้ว
อืม
4:30ไม่มีอยู่จริงนะคะหลับตาค่ะโอ้ยแม่ค่ะเอาซ่อนไว้เหมือนเดิมได้ไหมคะหนูแสบตาค่ะแสบตาแพ้เพชร
ค่ะ
คุณแม่เงยหน้าสิคะ
สวย
สวยแต่แม่ไม่บอกกูไม่ชอบ เงียบเลย
สวยค่ะ
เอ๊ะ <laughs> แม่คิดนานมาก
กูใจชื้นแล้วกูรอดแล้วนะคะ กูรอดแล้วนะคะม่าดูสิหนูกว่าจะรอดอะม่า เหนื่อยมากนะคะแต่งหน้า
100 คะแนนให้กี่คะแนนครับอาม่า
เต็มคะแนนเลย
โอ
โอ้โห ตบ้มือค่ะ
ข้างหน้านี่นะคะ
อ๋อเดี๋ยวสิคะยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ข้างหน้ารู้สึกว่ามันลำได้เลยนะคะ
อ๋อดำได้เลยใช่ไหมคะแม่จะเป็นกุมารทองเหรอคะ เดี๋ยวให้อีขนเพชรมาเคี้ยวหัวให้ค่ะ ใครเปิดประตูกูอีกเนี่ย ปิดให้หน่อยค่ะหนวกหูค่ะ ต่อไปนะคะเราจะแต่งหน้าอาม่านะคะซึ่งท่านอาจจะเห็นกันนะคะคนทางบ้านอาจจะคิดว่าเป็นเจ้ากอแก้วประกายกาวินนะคะแต่อันนี้อาม่าไม่ใช่นะคะอาม่าเนี่ยกลัวผมไม่ดกก็เลยใช้ดอกอัญชันเนี่ยสระผมนะคะผมอาม่าก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะอาม่าสวยติด
อืม แล้วเธอใช้ดอกอะไรสระผมจ๊ะ
ดอกค่ะ
<laughs>
ติดสกอตเทปให้อาม่าค่ะอาม่าลืมตาค่ะอุ้ยสาวขึ้นอีก10 ปี นะคะอาม่ากลัวเข้มไหมคะ ไม่คุยกับกู หนูอยากรู้ชื่ออาม่าจังเลยอะ
ชื่อสิริรัตน์
ม่าไม่ต้องบอกชื่อจริงได้ไหมคะเอาชื่อเล่นนะคะแบบที่ผัวเรียกอะค่ะ
อาม่าขาว
ก็ไม่คุยกับกูอีกแล้วนะคะ
เรียกอาม่า
เรียกอาม่า
อ่า
ผัวเรียกอาม่า ได้เมียแก่เหรอคะ อาม่ามีลูกกี่คนคะ
มี6 คน
โอ
หก้
หลวมแย่เลย มาเอาตาสีม่วงไหมคะ มาจะได้สวยแปลกแหวกแนวค่ะ ไม่เอานะคะ ปล่อยกูไปเถอะมาบอกอาม่าเนี่ยค่อนข้างคิ้วเข้มแล้วก็ต้อง drop ให้คิ้วม่าอ่อนลงเพราะอาม่าเนี่ยสักไว้ตั้งแต่สาวยันแก่ยังไม่อ่อนเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ติดดีมากอาม่าคุ้มมากเลยค่ะตอนแรกเนี่ยจะเอาคิ้วอาม่าสีม่วงแต่พอดีว่าอาม่าไม่ยอม
<laughs>
เปลี่ยนสีคิ้วให้อาม่านิดนึงนะคะจะได้ดูหวานๆนะคะคืนนี้ไม่ต้องล้างห หน้านะคะอาม่า แต่งหน้านอนไปเลยค่ะตื่นมาจะได้สวย นะคะ เจ้าสาวเนี่ยเขาแต่งสไตล์เกาหลีนะคะของอาม่าเนี่ยแต่งสไตล์เกาหลีค่ะ
เกาหลีเหมือนกัน
อ๋อเกาหลีเหมือนกันนะคะ
ดูสีผมก่อน
สีผมเป็นโรเซ่แบ็คพิงค์นะจ๊ะผมสีโรเซ่แต่สีอื่น
ค่ะ
อาม่ามีลูกตั้ง6 คนชีวิตลำบาก
อืม
ชีวิตลำบากก็เลยมีลูกตั้ง6 คนต่อไปนี้นะคะทุกคนจำไว้ถ้าลำบากให้มีลูก และจะรวยเหมือนอาม่า
อาม่าเป็นเจ้าของอะไรนะครับ
เจ้าของอะไรนะคะ
บิ๊กซง
บิ๊กซงนะคะไม่ใช่สงเป็ดพะโล้นะมึงบิ๊กซงร้านขายปีกขายส่ง นะคะบิ๊กซงนะคะตอนนี้นะคะเราก็แต่งให้น้องโรเซ่ต่อนะคะอาม่ามีชื่อนะคะชื่อฝรั่งเนี่ยชื่อว่าโรเซ่
อ่า
ชื่อเกาหลีชื่อคันไตฮี
โอ้โห ดีจังเลยแต่งหน้าโดยน้องฮีดำจัง
ฮีรวมจัง ตอนนี้เราแต่งหน้าอาม่าเสร็จแล้วเราให้อาม่าดูกระจกนิดนึงนะคะอาม่ายังมองเห็นไหมคะ
เห็น
เห็นใช่ไหมคะอ่ะอาม่าดูค่ะ
โอ้ ย ผิดปกติเลย
งั้นอาม่าไปล้างหน้าค่ะ
สวยมาก
อ๋อสวยมาก
โอ้ เย่
กูภูมิใจแล้วกูไม่ต้องไลฟ์สดร้องไห้แล้ว
กราบอาม่ายังขอบคุณ
กราบกลางวางเลยค่ะ
มีความ
สาธุค่ะอาม่า
เงินทองไหลมาเทมา
อาม่าอวยพรเหมือนกูแต่งงานเองเลยอ่ะ
ก็งานแต่งงานของน้องแตงกวานะคะก็ต้องขอบคุณMadamPamนะคะ ซึ่งไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพราะว่าปกติแล้วแต่ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ออกงานบ่อยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้ดูแปลกนะคะ
ค่ะ
ดูแปลกแล้วสวยไม่ใช่แปลกแล้วไม่สวยนะคะ
สวยๆไม่ได้แดกแปลกๆต้องกูแต่งนะคะ
แปลก ก็ได้สมใจนะคะ ทั้งแปลกสวยแล้วก็ดูโดดเด่นค่ะ
ค่ะ โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยสวยปังมากๆเจ้าสาวเขาก็จะมีผัวแล้วนี่หนีออกจากโรงพยาบาลนะคะโดนล็อกคอไว้นะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
คะเพราะอะไรคะยังไม่ได้จ่ายค่าโรงพยาบาลเลยค่ะหนีออกมาแล้วนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้ว ก็ต้องขอบคุณอาม่านะคะเพราะว่า
แล้วขอบคุณอาม่านะคะ
ต้องขอบคุณอาม่านะถ้าเกิดไม่มีอาม่าก็จะไม่รู้จัก
ค่ะ
MadamPam
โอ้
สรุปว่าถ้ามาอาม่าไม่ชวนดูก็คือไม่ดูกูเลย นะคะ
อาม่าบอกว่าอาม่าจะแต่งกับ MadamPam
อาม่าถามว่า MadamPam คือใคร
ไม่แม่ถามว่า MadamPam คือใครนะคะตอนแรกก็หยิ่งหยิ่งไงตอนนี้สวยแล้วพูดได้ ค่ะใช่ไหมคะ
เป็นคนนาย
เอาก็เป็นคุณนาย
พูดน้อย
พูดน้อยๆหัวมาแล้วพูดได้ไงอาม่านะ